สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือน เปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใน Messenger นั่นเองนะครับอันดับแรกก็เข้าไปที่ Messenger ครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราด้านบนครับ แล้วก็ปัดขึ้นครับ เข้าไปที่การแจ้งเตือนและเสียงครับ นี่ฮะ แล้วก็ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเสียงแจ้งเตือนเราก็แตะเข้าไปเลย นี่ครับมันจะมีเสียงแจ้งเตือนหลายอย่าง คุณผู้ชมก็เลือกเอาเลยนะครับ ส่วนผมเลือกเป็น Messenger นี่นะครับแล้วก็แบ็กกลับครับ ต่อไป เสียงเรียกเข้าเราก็แตะเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเอาเลยครับ ผมขอเลือกเป็น Messenger นะครับ แล้วก็แบ็กออกแค่นี้ครับวิธีการ เปลี่ยนเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงแจ้งเตือนของ Messenger นะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้คุณผู้ชมต้อง เปิด ไอ้เครื่องพวกเหล่านี้ก่อนนะเปิดเนี่ยเราเปิดใช้ก่อนรูปแบบการแจ้งเตือนเปิดนะฮะไฟเปิด สั่นเมื่อมีสายเรียกเข้าจากฟีเจอร์โทรฟรีเปิดนะครับเปิดให้หมดเสียงในแอปเปิด การโทรด้วยเสียงและวิดีโอคอลที่โทรหาเพจเปิด นะครับในส่วนนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่อง Tips and Tricks for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลา <laughs> ขออภัยผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ